Deep Talk นะคะทุกคนรวบรวมคำถามกับทุกคนในหลาย ๆหัวข้อ
อืม
เพื่อที่ว่าเผื่อทุกคนอยากจะรู้ข้อมูลอะไรที่เกี่ยวกับอเมริกา
มันมี plan แบบว่าเริ่มอยากซื้อบ้านอุ้ย
ว้า
คำถามนี้น่าสนใจ
บางทีฝีมือคุณน่ะไม่ได้
ใช่
top ของตลาด แต่ว่าถ้าเขาเห็นคุณน่ะเขาซื้อ
คิดยังไงกับคนที่บอกว่าอยู่อเมริกาแล้วสบาย
สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง
ทอมแอน
เมลี่วันนี้อยู่ในบ้านแบบนี้ก็คือเราจะมา
อ่ะ อย่าพึ่งอันนี้ตั้มไม่ได้แกล้งที่จะเป็นลืมแต่ตั้มไม่รู้ว่าหัวข้อจะพูดว่าอะไร
จริงๆอะทุกครั้งที่เวลาเมย์โยนหัวข้อไปแบบเนี้ยก็คือไม่เคยเตรียมอะไรกับตั้มเลย
ถูกต้องตั้มไม่รู้จริงๆทุกคน
<laughs> ก็คือวันนี้เราจะมาพูดคุยกัน แต่ว่าเมย์อะคิดคอนเทนต์ขึ้นใหม่
อ่า
พูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์ขอตั้งชื่อช่วงนี้ว่า
อืม
Deep Talk Deep Talk
ดีท็อก น้ำลาย
อันนี้ Deep Talk อันนี้ Deep Talk ก็คือ Deep Talk นะคะทุกคนนี่ก็เพราะว่าเมื่อกี้เลยเหรออ๋อโอเคว่าเลยก็คือว่ารวบรวมคำถามซึ่งจริงๆนะในหัวเมย์นะที่อยากทำก็คือจะเปิดรวบรวมคำถามกับทุกคนในหลายๆหัวข้อเพื่อที่ว่าเผื่อทุกคนนะอยากจะรู้ข้อมูลอะไรที่เกี่ยวกับอเมริกาเพราะว่าเมย์อะเวลาเล่นโซเชียลอะก็จะได้ยินคนแบบถกเถียงกันในแต่ละเรื่อง
หยับ อืม อ่า
ซึ่งเมย์รู้สึกว่าในหัวข้อที่เขาถกเถียงกันในทุกๆหัวข้อน่ะมันไม่มีใครผิดใครถูกเพราะว่าคนที่มาอยู่อเมริกาแต่ละคนน่ะก็จะได้รับประสบการณ์ที่ไม่เหมือนกันมันเลยแบบเป็นที่ถกเถียงกันว่ามาอเมริกาแล้วเป็นแบบนี้
ใช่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  ไม่เหมือนกัน
tax แพงอะไรแพงอะไรเงี้ยคือคนก็จะพูดไม่เหมือนกันเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยฉันอยากจะมาเปิดในมุมมองของฉันบ้างเหมือนกัน
อืม มุมมองของคนที่อยู่อเมริกาพูดในมุมมองของพวกเราสองคนนะ
มาอยู่อเมริกา ใช่ตอนแรกจะเปิดให้ทุกคนถามคำถามแต่ทีเนี้ยไม่มีเวลาก็เลยคิดคำถามขึ้นมาเองเลยถือว่าเป็น EP LEP 0แล้วกันไม่เป็น EP 1เป็น EP 0เป็นแบบ
อ่า
sample ให้ดูว่ามันเป็นยังไง
ให้ทุกคนได้รู้ว่าแบบเผื่อแบบมีใครมีคำถามต่อไปอ่ะก็ส่งมา
แต่ว่าความพิเศษของมันคือเราจะมีเป็นอย่างนี้ทำเป็นคำถามอย่างนี้นะคะขึ้นมาแล้วก็ให้จับขึ้นมาแล้วก็จะได้แบบแบบเพิ่มความตื่นเต้นว่าได้คำถามอะไรอะไรประมาณอย่างเงี้ย
งั้นเรามาเริ่มคำถามดีกว่าเดี๋ยวจะยาวไป
โอเคเดี๋ยวให้ตั้มจับก่อนผัดกันจับแต่ว่าต้องตอบคำถามกันทั้งคู่นะคะทุกคน
คำถามอะไรวะเนี่ย
อุ้ยคำถามสั้น
ตอนนี้ถ้าเลือกได้อยากอยู่รัฐอะไร
ถ้าตั้มเลือกได้
ใครตอบก่อน
เมย์ก็ได้เพราะตั้มมันจะคิดนานจากประสบการณ์ที่ไปเที่ยวมาไม่ค่อยเยอะเลยไปมาแบบนิดเดียวพวกรัฐที่เป็น
เมย์ก่อนดีกว่า
city อ่ะอย่างพวกนิวยอร์กในเมืองเลยแบบเมืองจ๋าๆเลยอ่ะคนเยอะอะไรเงี้ยรู้สึกไม่ค่อยอยากอยู่แต่มีอยู่เมืองนึงที่รู้สึกว่าอยากลองไปอยู่แต่ไม่รู้ว่าตัวเองจะอยู่ได้ไหมก็คือโคโลราโด
อืมอืมอืม อาจจะดูดกัญชาทุกวันเลย
ว่า ใช่
เพราะรัฐนั้นเขากัญชาเสรี
มันดูน่ากลัวนะแต่แบบแค่รู้สึกว่าเป็นโคโลราโดที่อยู่ในตัวเมืองนะในตัวเมืองของโคโลราโดอ่ะก็คือมีร้านรวงต่างๆแหละแต่ไม่ได้เยอะเท่าในเมืองแต่ว่าก็จะมีความแบบเดินออกจากร้านสมมติว่าเดินออกจากคาเฟ่แต่เห็นวิวภูเขา
เออ
เห็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะภูเขาน้ำแข็งอะไรประมาณอย่างเงี้ย
อ๋อคือเมย์ไปโฟกัสที่แบบ
คือเป็นคนชอบแบบธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ชอบธรรมชาติแต่เป็นคนชอบเห็นเวลาเห็น
อืม
sunset เวลาเห็นวิวสวยๆจะรู้สึกว่าแบบเหมือนได้ปล่อยใจมองแบบมันเขาเรียกว่านะ
เมย์ชอบภาพบรรยากาศสวยๆเอาง่าย
เออเหมือนแบบพอสมมติถ้าทำงานเหนื่อยสมมติทำงานร้านอาหารเหนื่อยปุ๊บเดินออกมาแล้วเห็นเป็นภาพภูเขาเป็นอะไรเงี้ยจะรู้สึกว่าโอ้หายเหนื่อยรู้สึกชิลอะไรเงี้ยเออ
ๆอื ถ้าเป็นตั้มคือฟลอริดาดีแล้ว
เนี่ยกำลังจะพูดเลยว่ารู้แล้วว่าต้องจะตอบว่ารัฐอะไร
ใช่แต่ก็อยากไปเท็กซัสเหตุผลมีข้อเดียวเลย
เพราะว่า บ้านถูก
บ้านถูก ตั้มมองแค่อารมณ์นั้นเพราะว่าตอนนี้แบบมันมี plan แบบว่าเริ่มอยากซื้อบ้านมี plan อยากให้พี่โต้พี่นุ่นมาอยู่ด้วยกัน
อืม
แล้วพอเราครอบครัวใหญ่ขึ้น
เข้าใจแล้ว
มันก็ต้องมีบ้านเราก็เลย
ตั้มวัดความอยากไปอยู่จากการที่ว่าตอนนี้ตั้มอยากได้อะไรและเท็กซัสมีในสิ่งที่ตั้มคิดว่าเป็นกู๊ดดีลแล้วกันเป็น
อ่า
choice ที่ดีเพราะว่าตอนนี้บ้านเขาราคาถูกมากตั้มก็เลยรู้สึกว่าอยากลองไปอยู่ตรงนั้น
ใช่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  ใช่ใช่ใช่ด้วยความที่ว่ามันมีตลาดเอเชียมีคนไทยมีอะไรอย่างเงี้ย
เออเนี่ยกำลังจะพูดเลยว่าแต่คนไทยเยอะนะ
มันก็ได้แต่ก็มันไม่ใช่มันมีโอ้ยเท็กซัสมันใหญ่มากเขาบอกว่าเท็กซัสใหญ่มากถ้าให้มันนึกแค่พอยว่าอยากมีบ้านก็คงเท็กซัสโอเคจบไปคำถามแรก
อืม โอเคป่ะค่ะคำถามต่อไปเลือกนะคะทุกคน ติงทักษะหนึ่งอย่างที่คิดว่าควรมีติดตัวเมื่อมาใช้ชีวิตอยู่ที่อเมริกา
โอ้ย
ว้า
คำถามนี้น่าสนใจ
อาคิดอาคิดอาคิดทักษะหนึ่งอย่างอ๋อถ้าเลือกได้มันมีอยู่สองตัวเลือกที่เมย์คิดแต่เมย์รู้สึกว่าอีกอันหนึ่งอ่ะเมย์รู้สึกว่าเมื่อเรามาถึงที่นี่แล้วอ่ะเราจะสามารถฝึกฝนได้แต่อีกอันหนึ่งอ่ะก็ฝึกฝนได้เหมือนกันนี่หว่าเมย์คิดว่าอย่างแรกเลยที่ควรมีก็คือทักษะการทำอาหาร
โอ้เอ้ย
<laughs> เพราะเมย์รู้สึกว่าถ้าเราทำอาหารเป็นอ่ะเราจะประหยัดตังค์มาก
เฮ้ยเอออันนี้จริงว่ะ
มากแบบมาก ถ้าเราทำอาหารเป็นมันจะแบบไม่เปลืองเงินเลย ตอนแรกคิดถึงภาษา แต่แค่รู้สึกว่าภาษาถ้าอยู่ในอเมริกายังไงก็พัฒนาได้อยู่แล้ว
อืม มันก็ได้อยู่แล้วใช่
แต่พอมาคิดถึงทักษะการทำอาหารถ้าฝึกมันก็ได้ แต่ถ้าเป็นมาตั้งแต่แรกก็ไม่ต้องเสียเวลาฝึก <laughs> เออรู้สึกว่ามันจะประหยัดตังค์มากกว่าเดิมเพราะว่าพอเราทำไม่อร่อยเราก็จะอยากไปกินนอกบ้านแล้วอาหารนอกบ้านที่อเมริกาก็คือแพงมาก
อืมอืม อืม
รวมทิปรวมอะไรด้วยก็อาจจะแบบ
แต่ตั้มรู้สึกว่าทักษะเนี้ยสำคัญอยู่ให้เป็น
มันคือทักษะเหรอ
มันคือทักษะเพราะว่าตั้มเป็นคนไม่มีทักษะนี้เลยจริงๆแบบ
แต่เมย์รู้สึกว่าทักษะอยู่ให้เป็นอะอยู่ที่ไหนก็ต้องมีทักษะนี้ปะ
แต่แบบอยู่อเมริกาอย่างเงี้ยเพื่อนคนไทยเล่ามาให้ฟังว่ามีพี่คนไทยแบบมีคนไทยมาเหมือนกันแต่เขาก็แบบว่าแบบมีความเป็นอีโก้จัดอะ
อืม อืม
แบบว่าฉันเก่งภาษายังไงฉันก็สมัครงานได้อยู่แล้วนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยคือความเป็นจริงแล้วอยู่ให้เป็นในที่นี้มันอาจจะการแบบว่าเข้าหาคนหรือเปล่าถ้ามีทักษะในการพูดคุย
อืม อืม อืม
ทักษะการพูดคุยทักษะการเข้าหาคนน่ะน่าจะสำคัญในการมาอยู่อเมริกาที่เพราะว่าคน
อ่า ทักษะการตอแหล
มันก็
<laughs> ถ้าพูดในแนวสาย dark ก็ทักษะการตอแหล
แต่สำหรับตั้มที่ตั้มเรียนรู้ว่าคนอเมริกาคือจริงๆคือถ้าคุณอยากได้อะไรอ่ะคุณต้องเข้าไปหา
อืม
ตรงนั้นเลยอ่ะ
สังคมอเมริกามันกว้างมาก
ใช่ใช่ใช่
ถ้าคุณอยากที่จะ
จะเป็นอะไร
อยู่ในสายงานอะไรก็แล้วแต่คุณต้องทำยังไงก็ได้ให้เขาเห็นคุณ
อ่าใช่
บางทีฝีมือคุณอะไม่ได้ top ของตลาดแต่ว่าถ้าเขาเห็นคุณอะเขาซื้อ
ใช่คือเนี่ยแหละคือทักษะที่แบบว่าต้องอยู่ให้เป็นอ่ะต้องกล้าที่จะเข้าไปหากล้าที่จะแบบว่าเอ้ยตรงจุดเนี้ยคืออยากได้อยากจะเป็นเด็กเสิร์ฟอยาก
อืม ใช่ ใช่ ต้องให้เขารู้นะว่าเราอะ
เออเราทำงานด้านนี้ได้
เราทำอันนี้เราสักต่อให้เราเพิ่งจะเริ่มแต่เราไม่เก่งมากเราต้องแบบ show off เลยว่า
ต้องพูดไปเลยว่าเรานี่
ฉันทำฉันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่อืม
ใช่ เก่งข้อต่อไป ติ๊งติ๊งติ๊งข้อที่เท่าไหร่แล้วสามมันมีข้อ deep deep อยู่เหมือนกัน
มีด้วยเหรอข้อดีแบบ
แต่ไม่รู้เราจะเลือกเจอไหมภายในวันนี้
คิดยังไงกับคนที่บอกว่าอยู่อเมริกาแล้วสบาย
โอ้อันนี้แหละ
คิดยังไงกับคนที่บอกว่าอยู่อเมริกาแล้วสบาย
<laughs>
เราตั้งต้องรู้สึกว่าแบบสบายแต่ละคนมันไม่เหมือนกันอะ
อืม
คือพอเขาพูดว่าเอออยู่อเมริกาสบายแล้วสิในหัวตั้งก็รู้สึกว่าสบายมันจริงอย่างที่เขาพูดมันสบายจริงแต่ถ้ามองในมุมลำบากมันก็มีลำบากว่ามันลำบากไม่เหมือนกับไทยอะคือความลำบากของไทยเนี่ยอเมริกาสบายแต่ความสบายของไทยอันนั้นมันอาจจะคือลำบากของอเมริกาตั้มเลยแบบว่ามันไม่ผิดที่คนจะมาพูดว่าอยู่อเมริกาสบายใช่อย่างหนึ่งคือสบายเรื่องเงินเรื่องเงินเนี่ยสบายแน่นอนแค่คุณขยันนะเงินมันเห็นได้ชัดอะไรอย่างเงี้ยการเดินทางสะดวกสบายทุกอย่างการจะทำ
อืม อืม อืม
contact อะไรต่างๆธนาคารหรือแอปพลิเคชันมันสบายกว่าที่ไทยจริงๆในมุมถึงเรื่องการใช้ชีวิตมันไม่สบายตรงที่ว่าอยู่ไทยมันเป็นที่ที่เราเกิดอะทุกคนเราเกิดมาจากประเทศนั้นอะเรารู้ว่าพูดภาษาอะไรอันนี้เพื่อนบ้านคือใครลำบากตรงไหนมีญาติพี่น้องคอยถามเขาได้นั่นคือที่ไทยสบายแต่ที่อเมริกาตรงนั้นอะมันไม่มีเพราะว่าเราไม่มีญาติพี่น้องอยู่ที่นี่
อืม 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 อืม
มันก็แค่นั้นก็คิดได้ครับ
ก็คือนี่คือในมุมของตา
คิดได้ว่าสบายแต่ก็สบายแต่ละคนไม่เหมือนกัน
เมื่อกี้เมย์คิดคำตอบได้แล้วจนเมย์ฟังคำตอบตั้มแล้วเมย์ก็ลืมคำตอบของเมย์ไปในมุมมองของเมย์นะมันไม่แปลกที่เขาอะจะคิดแบบนั้นเพราะว่าเขาเห็นตอนที่เรากลับไปไทยแล้วใช่ไหม
อื
หรือเขาเห็นตอนที่เราใช้ชีวิตอยู่ที่อเมริกาจากการที่เรา
ม
up story หรืออะไรสักอย่างมันมีแต่ด้านที่ดีไงแบบด้านที่ว่าเราซื้อของเราเซอร์ไพรส์วันเกิดเราซื้อนั่นซื้อนี่พอเรากลับไปไทยเราไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่เขาก็รู้สึกว่าโอ้ยไปอเมริกามาปุ๊บชีวิตมันสบายเลยเว้ยก็ไม่ได้รู้สึกอะไรแต่แค่อยากจะแชร์ให้ฟังว่ามันก็เหมือนที่ตั้มบอกสบายของคนเราไม่เหมือนกันลำบากของคนเราไม่เหมือนกันแต่ว่าสิ่งหนึ่งเลยอ่ะที่ต้องรู้ไว้อ่ะคือเมื่อก่อนตอนที่ตั้มกับเมย์อ่ะมาแรกๆแล้วผ่านไปสักปี2ปีใช่ไหมเราจะรู้สึกว่าเราแม่งลำบากที่สุดเลยเราลำบากมาก
อ่า อืมไม่เท่ากัน อ่าอืม อืม
ไม่มีใครแม่งลำบากกว่ากูและไม่มีใครแม่งลำบากเท่ากูแน่นอนกูมาอยู่อเมริกาเนี่ยแม่งโคตรลำบากปั่นจักรยานด้วยนั่นแต่พอเราเจอคนไทยหลายๆแล้วเขาก็เล่าแลกเปลี่ยนชีวิตกันอะเราก็เลยมาตกตะกอนได้ว่าเฮ้ยทุกคนอะเขาลำบากกันหมดเว้ยเขาลำบากกันหมดเลยเพราะว่าการมาเริ่มต้นชีวิตที่อเมริกา
อ่าอ่าอ่า
มันเปลี่ยนไปหมดทุกคนต้องผ่านจุดที่มันลำบากอยู่แล้วอะกลับมาคิดว่าคนที่มาอยู่ที่อเมริกาได้ทุกคนผ่านความลำบากกันมาหมดเลย
ใช่
ใช่อย่างความลำบากของตั้มเมย์คือการปั่นจักรยานบางคนแค่การนั่งรถแก๊ปไปทำงานก็อาจจะลำบากแล้ว
ใช่อยู่ที่ไทยอ่ะเข้าเซเว่นอีเลฟเว่นซื้ออะไรกินก็ได้แต่เซเว่นที่อเมริกาคือไม่สบาย
นี่ความสะดวกสบายที่มันไม่เหมือนกันใช่
เอออะไรอย่างเงี้ยเลยไม่ได้รู้สึกโกรธ
ซึ่งไม่มีทางที่คนที่อยู่ไทยจะรับรู้ว่ามันลำบากขนาดไหนแต่ว่าก็แค่อยากให้รู้ไว้ว่ากว่าที่มันจะมาถึงวันที่มันสุขสบายอ่ะมันก็
ที่มันเริ่มโอเคที่มันเริ่มโอเค
ใช่ มันก็จะต้องผ่านช่วงเวลาที่มันลำบากกันทุกคนไปคำถามต่อไป
ช่วงลำบาก คำถามต่อไป
มันน่าจะไม่มีคำถาม deep ๆแล้วแหละมั้งโอ้ยเอาอันใหญ่เลยละกันหัวอันหัวความรู้สึกระหว่างตอนมา work and travel กับที่มาใช้ชีวิตอยู่จริงๆต่างกันยังไง
ตอนมา work อะทำให้รู้เลยว่า work and travel แม่งโกงกู ใช่
โกงคือยังไงอ่ะ
พอได้มาใช้ชีวิตอยู่แล้วแบบคือตอนเรามา work เรารู้สึกว่าเฮ้ยอเมริกามันดีมากตรงกับไลฟ์สไตล์มันตรงกับจริตที่เราชอบแต่พอได้มาใช้ชีวิตอยู่อะตอน
อืม
work and travel ไม่ลำบากกว่าว่ะตอนเราตั้งต้องรู้สึกว่าลำบากกว่า
อืม อ่า
ในที่นี้คือค่าเงินตอบแทนมันไม่เป็นจริง
ไม่สมเหตุสมผล
มันไม่สมเหตุสมผลเราได้เงินน้อยมากตอนมา
อืม
work ถ้าคุณไม่ได้ไปอยู่บริษัทใหญ่ๆอะนะ
อืม แล้วไม่ค่อยมีโอกาสเลือกงานด้วยเนาะเพราะว่าเขา
ใช่ใช่
fix มาแล้วว่างานที่หนึ่งห้ามทิ้งยังไงคุณต้องทำงานที่หนึ่งแล้วคุณก็ค่อยไปหาเลือกงานที่สองเอาเอง
เรื่องจริงงานที่สองก็ห้ามทำถ้า work and travel อะ
เออใช่ไหม
เออคือ รังแคทุกคน
<laughs>
บ้านเช่าต้องอยู่ด้วยกันหลายๆคนแออัด
ใช่เออ เห็นภาพแล้ว
กลายเป็นว่าสำหรับตั้มอะ work and travel อะได้จริตตรงที่ว่าได้มาเหยียบอเมริกาครั้งแรกครั้งหนึ่งและอันนี้คือความ
อืม
happy ของ work and travel
อืม
แต่ถ้าเรื่องการใช้ชีวิตอยู่อะพอมาอยู่เองอะสบายกว่าตอน work
อืม
และก็สามารถหาหนทางได้กว้างกว่า work and travel แน่นอนอะไรอย่างเงี้ย
อืม ของเมย์ก็คล้ายๆตั้มพอตั้มพูดแต่ว่าเมย์จะแตกจากหัวข้อที่ตั้มพูดแบบพูดให้เห็นภาพเพราะว่า Work and Travel เรามาแบบจำกัดระยะเวลาซึ่งเราจะเช่าบ้านระยะเวลา6เดือนหาราคาถูกแต่เขาก็จะมีสัญญาเช่าอย่างเงี้ยเราก็ทำไม่ได้หรือเราจะซื้อรถเพื่อที่ไปทำงานได้ดีขึ้นเราก็ทำไม่ได้เพราะว่ามันอยู่ในช่วงว่าเรามาแค่
อืม ระยะสั้นๆเอง
4-5 เดือนแล้วเราก็กลับอีกอย่างหนึ่งเขามองว่าเราเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนเราไม่มีสิทธิ์เลือกงานขนาดนั้นซึ่งข้อนี้เมย์ไม่รู้ว่าทุกคนรู้สึกกันไหมแต่ว่าจากเท่าที่ดูว่าเวลามีน้องๆ Work and Travel มาเนี่ยร้านหลายๆร้านนะจะชอบกดราคาพอคิดว่าเขาอ่ะเป็นแบบเป็นเด็ก
อืม
Work and Travel อะไรประมาณอย่างเงี้ยเขาจะให้ราคาต่ำใช่ให้ราคาต่ำกว่าที่ควรจะเป็นอย่างเมย์เงี้ยไปล้างจาน
ปากเสียงไม่ได้แล้วไม่มีปากเสียง
rate 7 เหรียญก็ล้างมาแล้วซึ่งมันน้อยมากซึ่งแบบตอนนั้นกูทำไปเพื่ออะไรวะอะไรอย่างเงี้ย
อืม เลยขั้นต่ำมาอยู่7.5ก็ได้
ไม่รู้ว่าแต่ตอนกลับมาคิดตอนนี้คือมันน้อยมากอะไรเงี้ยเกือบจะเท่าเท่าเสิร์ฟเลยนะเสิร์ฟนี่5
ผมก็ไม่รู้
เหรียญเมื่อสมัยก่อนอะเข้าใจใช่ปะเออนั่นแหละก็เลยแบบมันถูกกดได้มากแล้วก็มันตัวเลือกได้อะไรไม่ค่อยเยอะเออแต่มันก็จะแอบคล้ายกับการที่มาใช้ชีวิตอยู่นิดนึงตรงที่ถ้าใครมาช่วงแรกมาแบบที่มาเริ่มใหม่จริงๆที่ไม่ได้มีเงินมาขนาดนั้นอะไรเงี้ย
อืม พูด อืมอืม อ่าไม่ได้พ่อแม่ support
มันจะเหมือนตอนนั้นที่เรามาช่วงแรกอะมันจะเหมือน work and travel อยู่ประมาณ
อืม
4 5 6 เดือนแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราหางานได้ rate โอเคเวลาโอเคอะมันจะพลิกหน้ามือเป็นหลังมือเลยทุกคน
ใช่ใช่
ถ้าเราหางานได้ rate ประมาณ 14 15อย่างเงี้ยแล้วเราทำไปเรื่อยๆอ่ะมันก็จะพลิกชีวิตเราได้เลยเพราะว่าเงินมันเข้ามาเราก็จะได้ขยับขยายอะไรต่างๆมี
อืม ใช่ใช่
credit score เพิ่มขึ้นเช่าบ้านได้และโอเค step ต่อไปเช่ารถได้แล้วทีนี้ชีวิตเราก็จะมีแต่กราฟขึ้น
อืมอืม
แต่ช่วงแรกที่ไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลยมันก็จะแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปเรียกว่าช่วงระยะเวลาตั้งไข่ตั้งตัวอะไรประมาณนี้ เฮ้ยเร็วกว่าที่คิดนะเนี่ย
คำถามมีตังค์ให้ยืมไหม
อันนี้ไม่ใช่คำถาม
อันนี้ขอ
คำขอ
ถ้าเลือกได้ยังอยากมาอเมริกาอยู่ไหมตอบแค่อยากหรือไม่อยาก
ตอบพร้อมกันไหมหนึ่ง
หนึ่งสองสามอยาก
อยาก <laughs> แน่นอนอยู่แล้วไม่อยากกูกลับใจไปแล้วแหละตอนนี้ <laughs> เลือกได้อยากมาเพราะว่าอะไร
อันนี้ไม่มีถามเหตุผลนะแต่ก็ตอบเหตุผลแหละทำไมถึงอยากมาเงินครับ
<laughs> ตั้มกับเมย์คุยกันล้วนๆเลยว่าเรื่องเงิน
เงิน อ๋ออีกอย่างหนึ่งสบายครับไม่ต้องแคร์เรื่องความอาวุโส
เออใช่อันนี้
อันนี้ก็สำคัญคือไม่ใช่ว่าตั้มกับเมย์เป็นคนไม่เคารพคนนะตั้มกับเมย์เป็นคนที่เคารพและอ่อนน้อมมากคือแบบว่าเราไปทำงานอย่างเงี้ยคือมันมีคนที่แก่กว่าเราแต่ตอนนี้เราก็แก่สุดในที่ทำงานแหละ
ไม่ต้องพูด
<laughs> คือมีคนแก่กว่าเราแต่มันไม่จำเป็นจะต้องแบบไม่ต้องก้มขนาดนั้น
เราสามารถเป็นเพื่อนได้กับทุกคนแล้วมีไอเด็ก15มาแล้วบอกเฮ้ทอม
ตบแม่งเลยเด็กเปรต <laughs> ไม่ใช่
<laughs> บางทีแบบเถียงๆกับเพื่อนที่ทำงานอ่ะแล้วเขาอายุแค่แบบประมาณ16เงี้ยแม่งรู้สึกแบบไม่เงยกูแม่งอายุมากกว่ามึงตั้งเยอะนะเว้ยอะไรเงี้ยแต่ในหัวก็แบบเออช่างมันอะไรเงี้ย
อุ้ยแบตจะหมด เออมึงหาเงินได้เท่ากูก็อายุเท่ากูแล้วแหละจบแค่นั้นเอง
โอเค ถ้างั้นมาคำถามสุดท้ายแล้วเดี๋ยวคำถามอื่นๆนะคะเราจะเปิดโหวตใน
โอเค
IG ใครดูคลิปนี้อยู่ก็ไปติดตามที่เคเมนะคะเราเดี๋ยวเมย์จะทำเป็น
ใครอยากรู้อะไร
story ให้ทุกคนไปแบบหย่อนคำถามเมย์ก็จะเอามาใส่
สุ่ม
ในโหลนี้แล้วก็จะมาตอบกัน
และต่อไปมันอาจจะไม่ใช่มีแค่เราสองคนที่ตอบ
อันนี้ spoil อาจจะมีสลีปปี้มาตอบด้วย
อืม ใช่เงี้ยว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 
คำถามปิดได้ดีมากๆนะคะทุกคนสิ่งไหนที่คิดว่าตัวเองเปลี่ยนไปเยอะมากเมื่อมาอยู่อเมริกา
ใช่
ว้าวนึกไม่ออก <laughs> แชร์อะไรดีวะไอ้บ้าเอ้ยก็
เฮ้ย
จริงๆเริ่มรู้สึกตัวเองตั้งแต่ตอนที่มา Work and Travel แล้วรู้สึกว่าเปลี่ยนจากหน้ามือไปหลังมือเลย
สวยขึ้นมีเงินทำสวย
โอ้ยในสวยตั้งแต่แรกหรอปะ
เฮ้ย
ก็ตอนมา Work and Travel อ่ะอย่างที่พูดไปตั้งแต่ตอนเมื่อกี้เนาะคำถามนั้น
อืม
ที่บอกว่าได้มีความคิดมากขึ้นคือจากตอนแรกเป็นคนที่ไม่ค่อยกล้าตัดสินใจเพราะว่าเวลาทุกครั้งที่ตัวเองตัดสินใจแล้วจะชอบตัดสินใจพลาดแล้วก็จะรู้สึกว่าเป็นคนเซนส์ไม่ดีตัดสินใจไม่ดีก็เลยจะชอบลังเลว่าจะยังไงอะไรเงี้ยขนาดลังเลแล้วพอตัดสินใจก็ยังพลาดอยู่ก็คือง่ายๆคือไม่มั่นใจในตัวเองนั่นแหละแล้วก็เป็นคนใช้ชีวิตเรื่อยเปื่อยวันๆไม่วางแผนไม่รู้อนาคตเลยคืออยากทำอะไรก็ทำตามใจตัวเองสุดๆอะไรเงี้ยแต่พอมา
อืม
Work and Travel ปุ๊บเราเป็นอย่างนั้นไม่ได้เราต้องวางแผนวันต่อวันเพราะว่าถ้าเราไม่วางแผนแล้วมันทุกอย่างมันจะผิดพลาดแบบแล้วจะส่งผลเสีย มากๆอะไรเงี้ยมันก็เลยฝึกเราอยู่ประมาณ 4-5 เดือนตรงนั้น ทีนี้พอเรากลับมาไทยปุ๊บอย่างเงี้ยก็โอเครู้สึกว่าเออตัวเองเปลี่ยนไปนะเหมือนแบบเริ่มวางแผนมากขึ้นแบบวางแผนหลวมๆอะไรเงี้ยอย่างเช่นเดือนหน้าจะต้องทำอะไรอาทิตย์หน้าต้องทำอะไรอะไรเงี้ยซึ่งไม่เคยคิดตรงนั้นมาก่อนเลยพอมาอยู่ที่อเมริกาแบบมาอยู่จริงๆ5ปีอะสิ่งหนึ่งที่เมย์คิดว่าเมย์เปลี่ยนไปมากๆเลยคือความมั่นใจในตัวเองแต่ไม่ได้กล้าพูดนะหมายถึงว่ากล้าคิดแล้วก็กล้าปฏิเสธแล้วก็รู้สึกว่าเคารพตัวเองมากขึ้นเคารพความรู้สึกตัวเองเวลารู้สึกอะไรจะต้องถามตัวเองตลอดเหมือนมีสติเพิ่มมากขึ้นด้วยพอเวลาเกิดอะไรขึ้นเราจะสำรวจตัวเองเลยว่าสิ่งนั้นเราต้องการจริงไหมเฮ้ยตอนนี้เรากำลังโกรธอยู่หรออะไรเงี้ยรู้ทันตัวเองแล้วก็มีความแบบได้วัฒนธรรมอเมริกามานิดนึงตรงที่แบบว่าถ้าฉันไม่ชอบฉันก็จะปฏิเสธเลยต้องได้
อืม อ๋อ
paycheck วันนี้ฉันก็ต้องทวงเลยไม่ใช่ว่าแบบไปรอให้เขามาเอามาให้อะไรเงี้ยหรือถ้าเขาชวนไปแบบเฮ้ยคุณไปกินฉันวันนี้ไหมก็จะไม่แบบไม่ตามใจเขารู้สึกว่าวันนี้กูเหนื่อยมากกูไม่อยากไปก็จะบอกโอ้
อืมอืม อืม
no thank you อะไรเงี้ยกล้าคิดกล้าพูดอะไรมากขึ้นกล้าปฏิเสธมากขึ้นทั้งที่เมื่อก่อนอะไม่
อืม กล้าปฏิเสธ มันนามันโหนกแหละค่ะ
ถึงกับมันหน้ามันโหนกอย่างที่พูดอะเคารพตัวเองถามว่าตัวเองต้องการจริงเปล่าถ้าไม่ต้องการจริงก็ปฏิเสธเขาไปเลยไม่ต้องไปตามใจเขาหรอกเพราะว่าเมื่อก่อนเมย์จะเป็นคนที่แบบว่าสมมุติถ้าใครชวนทำอะไรเราไม่ได้อยากไปแต่เราก็จะแบบว่าเออไปดิไปดิเพราะเราไม่กล้าปฏิเสธอะไรเงี้ย
เออเออเคารพตัวเอง อันนี้ตั้มก็ confirm ได้ว่าเมย์เปลี่ยนไปตรงนี้
ใช่ ใช่แล้วก็
ขี้บ่นมากขึ้นด้วย
<laughs> อ่ะตาตั้มแล้ว
ความมั่นใจตั้มลดลง
ทำไมมันดูเหมือนเป็นในทางที่ไม่ดี
มันตรงข้ามเลยเนาะคือไอ้ทางของเมมเป็นทางที่ดีซึ่งตั้มก็เป็นอยู่แล้วตั้มรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วกล้าปฏิเสธหรือกล้าตัดสินใจตั้มเป็นอยู่แล้วแต่กลายเป็นว่าตั้มมาอยู่ที่เนี่ยการตัดสินใจของตั้มมันลดน้อยลงมีหลายอย่างให้คิดตรงที่ว่าแบบไม่ได้มีครอบครัวอยู่ที่นี่สิ่งที่ทำถูกเป้าวะตัดสินใจใช่เป้าวะอะไรอย่างเงี้ยเพราะทุนเดิมอยู่ที่ไทยตั้มเป็นคนที่แบบโอ้โหเป็นคนที่กล้าเมย์
อืม อืม อ่า อืม
confirm ได้เลยว่าตั้มเป็นคนที่กล้าตัดสินใจกล้าทำกล้าแบบอันเนี้ยดีไม่ได้ไม่เป็นไรแต่ต้องไป
อืม เป้าหมายมีไว้พุ่งชนอะ
เออตั้มเป็นคนอย่างนั้นสิ่งที่ตัดสินใจไม่เคยผิดพลาดเลยแต่พอมาอยู่อเมริกามันกลายเป็นว่าไอ้สิ่งที่เราตัดสินใจมันพลาด
คำเนี้ย เอออ๋อเหมือน feel แบบไม่ค่อยตัดสินใจพลาดเท่าไหร่แต่ว่าพอมาอยู่ที่อเมริกาแล้วเอ้ยตัดสินใจอะไรก็พลาดไปหมดก็เลยรู้สึกว่าแบบกลัวไม่กล้าตัดสินใจไปเลย
พอวันหนึ่ง ใช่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  คืออันนี้มันเหมือนเป็นเรื่องส่วนตัว
มันกลายเป็น
มากกว่า
แบบว่าเราสลับกันตรงที่ว่าเมย์แม่งตัดสินใจพลาดมาก่อนแต่ตอนนี้เมย์ก็ยังตัดสินใจพลาดอยู่แต่เมย์แค่เปลี่ยนมุมมองว่าเราพลาดได้ไม่เป็นไรซึ่งของตั้มอะไม่เคยพลาดมาก่อนแต่พอมาพลาดเยอะๆก็เลยกลัวเหมือนตอนเนี้ยตั้มอะอยู่ในช่วงของเมย์เมื่อก่อนช่วงของเมย์ตอนช่วงแบบประมาณวัยรุ่นอะไรเงี้ย
อืม อืมอืมอืม นะคือแบบว่าเมื่อก่อนคือถ้าตั้มพลาดตั้มมันไม่มีใครที่ตัดสินใจแล้วได้ถูก100%หรอก
อืม อืม
มันมีพลาดอยู่แล้วแต่มันพลาดของตั้มตอนที่อยู่ไทยมันคือมันมีครอบครัวมันมีคนคอยหนุนหลังว่าแบบเฮ้ยไม่เป็นไรทำใหม่
งั้นเอาเมย์อีก3 คนไหมล่ะ
เออถ้ามันมีเมย์ประมาณทักห้าคนหกคนอะไรเงี้ยเมย์ก็จะไม่เหนื่อยขนาดนี้
ตั้มก็ไม่ได้ทำอะไรเลยแหละวันหนึ่งอะ
ใช่ใช่
แค่เก็บเสื้อผ้าเมย์ไปซัก5 คนอะก็น่าจะเหนื่อยแล้ว
ต้องว่าคนเดียวก็ได้ละจบ สำหรับตั้มตั้มก็คงว่าอันนี้เป็นเรื่องส่วนตัวมากกว่าเรื่องส่วนตัวเรื่องที่แบบว่าไม่กล้าตัดสินใจ
อาจจะไม่ค่อยเกี่ยวกับอเมริกาเท่าไหร่
ไม่เกี่ยวกับอเมริกา
โอเคก็ประมาณนี้เป็นไงคำถามคิดว่าน่าจะโอเคนะคือจริงๆมีอีกหลายคำถามเยอะมากเลยแต่คิดว่าเดี๋ยวเผื่อคลิปมันจะยาวเกินก็เดี๋ยวไว้ดูคราวหน้านะทุกคนก็ อย่าลืมที่เมย์บอกไปติดตาม IG เคเมนะคะแล้วเดี๋ยวเราไปหย่อนคำถามกันแล้วเราก็จะหยิบคำถามมา
อ่า
แล้วก็มาสุ่มเลือกใช้ข้อดีของตั้มให้เป็นประโยชน์ก็คือความขี้โม้
ความขี้โม้
เป็นหนึ่งแง่มุมจากตั้มและเมย์ละกันซึ่งของคนอื่นก็อาจจะคิดต่างกันก็ไม่ว่ากันเพราะว่ามันมุมมองใครมุมมองมันอะเนาะ
อืม
ซึ่งไม่แน่อีก 3-4 ปีมุมมองตั้มกับเมย์ก็จะเปลี่ยนอะไรก็ได้
อันนี้คือความคิดเห็นของคนที่มาอยู่อเมริกา5ปี
เหมือนเรามานั่งแลกเปลี่ยนมุมมองกันนะทุกคนเผื่อว่าเพื่อนๆจะได้เห็นมุมมองอื่นๆมากขึ้นแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปหาคำถามที่มัน
ครับ ใช่
deep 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 ลงไปกว่านี้อีกเพื่อที่ทุกคนจะได้แบบว่ามีมุมมองมาแลกเปลี่ยนกันยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้จนจบนะคะทุกคนแล้วก็อย่าลืมกดไลค์
อืม ครับ ครับ กดแชร์
กด Subscribe
กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกังกัง
กูกู Super Thanks ค่ะด้วย <laughs> กด Super Thanks ให้ด้วยนะคะทุกคนทุกๆใช่ขอบคุณทุกคนที่ยังสนับสนุนเรื่อยๆมาแล้วก็ยินดีต้อนรับสำหรับคนที่เพิ่งมาดูคลิปนี้นะคะทุกคนนี่
ครับขอบคุณทุกๆคนที่กด Super Thanks ด้วย ครับ
แล้วก็พบกันใหม่กับช่อง
ทอมแอน
เมลี
สวัสดีคร่ับ
บ๊ายบา ย
ง่วงเนาะ
ง่วง ง่วงเนาะ ง่วงไหม
ไม่ไปไหนเลย
ง่วงไหม ง่วงไหมเรา จกพุงดีไหมเนี่ยฮะง่วงไหม ง่วงไหมอ้วน